สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดวงชะตาเดือนกันยายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ และก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงถ้ากดกระดิ่งซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะลัคนาราศีเมษราศีแม่ธาตุไฟเป็นราศีหลักนะถือว่าเป็นราศีเดียวกับดวง โลกและดวงเมืองนะครับก็ดวงเมืองไทยนะครับชาวลัคนาราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับอ่ะบอกตำแหน่งดวงดาวก่อนดวงดาวจะย้ายนะครับเริ่มก็ตั้งแต่วันที่3กันยาต้นเดือนดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตจะย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎเรือนพันธุ นะครับ วันที่6กันยาครับดาวอังคารดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีกัน ภพอริหลายคนบอกโอ้โหตายแล้ว ตัวเองนะครับก็คือดาวประจำตัวดาวอังคารเข้าสู่ภพอริจะเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ อย่างแรกเลยแน่นอนอริแปลว่าอุปสรรคปัญหานะครับแต่การที่ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพอริเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวเองไปเผชิญอุปสรรคปัญหาและการแข่งขัน นะครับถามว่าเสียหายไหมไม่เสียหายเพราะตั้งแต่วันที่23 สิงหาโทษที23สิงหาเนี่ยดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริเขามาเป็นเกษตร ดาวที่เป็นเจ้าเรือนอริมรณะและวินาศเนี่ยถ้าเขาโคจรเป็นเกษตรเนี่ยถือว่า ไอ้ภพเสียนั้นน่ะจะดีขึ้นจะหมดไปปัญหาจะจบ แล้วดาวอังคารเข้ามาอย่างนี้นะครับดาวอังคารเข้าภพที่6ได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะครับปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขานะดาวประจำตัวได้อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก และที่สำคัญดาวอังคารเข้าสู่ราศีกันเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรก็ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจคือ ลัคนาราศีเมษจะมีกำลังมากมีพลังต่อสู้ถ้าใครที่กำลังเข้าสู่ช่วงของการต่อสู้แข่งขัน ประกวด นะ ประเมินหรืออะไรก็ตามสำเร็จครับ สำเร็จแน่นอนนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่าไปกลัวคำว่าอลิมรณะวินาศอลิก็คือต่อสู้มรณะก็แปลว่าจบ จบเป็นเรื่องๆเปลี่ยนแปลงวินาศก็แปลว่าเบื้องหลังนะเราสามารถตีความได้นะครับหลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นความหมายเสียๆเราระมัดระวัง เพียงแต่ว่ามันสามารถกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยการกระทำครับนะด้วยการกระทำและดี ดาวประจำตัวเป็นมหาจักรในเข้มแข็งแน่นอนนะครับเข้มแข็งแน่นอนทีนี้6กันยาใช่ไหมดาวพระอังคารย้ายมาแล้วก็ตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็ถือว่าดีครับ8กันยาดาวศุกร์เข้าราศีตุลนี่ปัตตนิเป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นเกษตรนะดาวศุกร์คือดาวอะไรดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่คิดหุ้นส่วนดาวปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวการเงินเป็นเกษตร แปลง่ายๆการเงินมั่นคง นะครับถึงอย่างนี้จังหวะดีนะครับและในช่วง ก่อนวันที่17กันยาเนี่ย ดาวเขาเรียงตัวกันนะครับดาวอะไรเรียงตัวกันดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เรียงตัวกัน3ราศีใครที่เคยติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้จะเข้าใจว่าแบบนี้ได้รูปดวงพิเศษ4 6เอียวนะครับ ถือว่าให้คุณเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นเจ้าแห่งจักรวาลดาวแล้วก็ถัดมาเป็นดาวพุธแล้วก็เป็นดาวศุกร์3ดวงได้เกษตรหมดเลย นะ3เกษตรแล้วอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์วงในส่งกระแสถึงดวงชะตา อย่างชัดเจนนะครับส่งกระแสถึงดวงชะตาอย่างชัดเจนและดาวศุกร์แบบนี้เรียกว่าดาวศุกร์แบบดาวประกายพฤกษ์ก็คือจะเห็นได้ในช่วงเช้ามืดนะครับเนี่ยโลกเนี่ยจะหมุนหมุนอย่างนี้ถูกไหมครับตรงกลางนี้คือโลกโลกหมุนไปทางนี้ดวงดาวหมุนไปทางนี้ฉะนั้นเนี่ยพอ อาทิตย์เนี่ยคือ6 โมงเช้าถูกไหมครับนี้พอหมุนมาเนี่ยไปเจอดาวศุกร์ก็ประมาณตี 4 ตี 5นะแล้วก็หมุนมาเจอนี่6 โมงเช้าตรงนี้นะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไปตามหลักดวงดาวการโคจรดาราศาสตร์เห็นไหมเกษตร เกษตรเกษตรนะให้คุณครับดวงชะตาดาวการเงินดาวคู่ครองอริเป็นเกษตรเสียหายไหมไม่เสียหายก็แสดงว่าสามารถเอาชนะอุปสรรคได้แถมดาวประจำตัวของท่านก็ยังเป็น มหาจักรซะด้วย ถือว่าให้คุณเลยทีเดียวนะครับต่อมาวันที่14ดาว14เนี่ย14เนี่ยดาวพุธเริ่มพักองศา เริ่มโคจรพักองศาละ นะครับดาวพุธพัก ก็หมายถึงว่าไอ้ความเป็นอริอะไรต่างๆนานามันก็เบาลงไปนะครับแต่ข้อเสียของดาวพุธพักคือ การเจรจาการติดต่อสื่อสารอะไรที่คาดว่าจะได้ มันก็จะถูกเลื่อนถูกช้ารวมทั้งอุปกรณ์การสื่อสารนะครับอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะเน็ต <laughs> อินเทอร์เน็ตนี่สำคัญสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อะไรต่างๆอาจจะขัดข้องบ้างในช่วงนี้นะครับก็ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถือว่าภาพรวมดวงดีมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ17ครับดาวอาทิตย์ครับโคจรเข้าสู่ภพอริ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพอริแบบนี้ก็เริ่มที่จะมีเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ภพอริสำหรับท่านที่มีลูกน้อง นะมีบุตรบริวารอะไรต่างๆนานาบางทีก็จะมีขัดแย้งกันบ้างนะร่วงเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยดาวประจำตัวท่าน กับดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย เป็นคู่ศัตรูกันแถมมันยังอยู่ในเรือนอริซะด้วยเอาละทีเนี้ยตีกัน สนุกสนานละนะครับก็แนะนำนะครับใจเย็นๆช่วงนี้ดาวพุธพักด้วยการสื่อสารมันก็จะมีปัญหาฉะนั้น พูดจา ติดต่อเจรจาไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานของท่านไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารลูกน้องนะคนรอบข้างคนที่มี ศักดิ์ต่ำกว่าท่านต้องใจเย็นๆด้วยสักนิดหนึ่ง นะครับท่านต้องใจเย็นๆด้วยสักหน่อยไม่งั้นมันจะมีปัญหาเพราะอาทิตย์กับอังคารเนี่ย เป็นคู่ศัตรูเป็นคู่ศัตรูใหญ่ด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับรวมทั้งอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอุบัติเหตุอะไร อาทิตย์กับอังคารจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะและเท้า นะ บางทีอาจจะไปเตะโต๊ะเตะเก้าอี้หกล้มตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยมีเลือดตกยางออกหรือบางถ้าเป็นศีรษะก็เดิน ชนนู่นชนนี่อะไรมีของแข็งตกใส่หัวอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเกษตรครองเรือนอยู่ฉะนั้นมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากแต่กันไว้ดีกว่าแก้ครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้28เลยไฮไลท์ นะครับ28กันยายน ดาวพฤหัสบดีโคจรพักองศาถอยหลังจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรภพที่10อุดมนะครับเป็นอุดมเป็นองค์เกณฑ์ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภุมเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพญาตบมือดาวพฤหัสมาแล้วนะครับได้เป็นองค์เกณฑ์ของชาวลัคนาราศีเมษการงานรุ่งเรืองแน่นอนเห็นไหม เนี่ย ตัวเองก็เป็นมหาจักรต่อสู้อุปสรรคปัญหาดาวเจ้าเรือนอริก็เป็นเกษตร ดาวการงานก็มีความมั่นคงนะพฤหัสมาพระเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานก็เป็นเกษตร ใครที่ทำงานเขาเรียกว่าเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนหรือกิจการของตัวเองทั่วหน้าครับอันนี้ดีแน่นอนเพราะว่าดาวพฤหัสเข้ามาเป็นองค์เกณฑ์แบบนี้นานๆจะหายากนะครับหายากมากนะครับ เรียกว่าจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็อยู่ในช่วงปลายปีนี้เท่านั้นนะครับช่วงปลายปีนี้เท่านั้น แล้วก็ดาวพฤหัสจะย้ายกลับไปราศีกุมเสียหายไหมไม่เสียหายเพราะเข้าเรือนลาภะ ถือว่าโอเคเนี่ยแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยกับดาวเสาร์เขาไม่อยู่ร่วมกันมันก็มี เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเนี่ยมันต้องมีนะทะเลาะเบาะแว้งวิ่งเต้นตรงๆนะก็คือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมันก็เนี่ยพบอริไงมันแปลว่าแข่งขัน สำหรับใครที่ อยู่ในองค์กรที่กำลังคิดว่าจะต้องชิงเบอร์1เบอร์2อะไรกันในแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องสู้กันสนุกสนานหน่อยแหละแต่ชาวลัคนาราศีเมษได้เปรียบ มหาจักรครับเกษตรครับเกษตรครับ องค์เกณฑ์ครับโอ้โหนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอ้าวนี่เกษตรอีกดาวศุกร์อีกโอ้โหเห็นไหม เนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จแล้วล่ะเดือนกันยายนเนี่ยสวยและส่วนใหญ่เขาประเมินกันช่วงนี้ปลายสิงหาถึงกันยาเป็นช่วงประเมินผลงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ ดีจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเริ่มแล้วเนาะเริ่มที่ว่าจะหมด ความทุกข์ความเหนื่อยความยากอดทนนิดเดียวในช่วงนี้เพราะว่าแน่นอนครับ อริมันก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาที่ต้องเจอแต่เจอแล้วมันผ่านไปได้ก็จะสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีเมษแต่โดยหลักการการงานการเงินการเงินก็ดี การงานนี้ยิ่งยาวคือการงานมันสำคัญเพราะงานมันมาซึ่งเงินถูกไหมเงินเนี่ยมันมาช่วงนี้ดีนะครับมาช่วงนี้เดี๋ยวก็ต้องดูดาวศุกร์ว่าโคจรไปจังหวะไหนถึงจะดีแต่งานเนี่ยมันสำคัญถ้ามีงานย่อมมีเงินนะการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเดี๋ยวเงินมันก็ตามมาครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเดือนนี้กันยายน สุดยอดนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ